น้องลิงกูไม่เห็นกันเลยมัง้งลิงมาอะไรอะ่ะเออเออเออ มามีใครไหมเฮ้ยเป็นเป็นจานหน้าเป็นจานหน้า โอเคโอเคเราคิด okay. ว <AS ata> ่าเราเล่นเป็นเออตุก <adalah> ตุก <puis> ตุกตุก อยากลาอยากลาปล่วยแต่แม่ไม่ให้ลาเออไม่ต้องหยุดหรอกแกถ้าไม่ป่วยอะ่ะทำไมอะ่ะไม่อยากไปโรงเรียนหรอทำไมถึงไม่อยากไปโรงเรียนอ่มันต้องมีเหตุผลสิหรืว่าขี้เกียจเฉย

เดี okay. ๋ยวเดี ums)> ums> yes Mother, aka ๋ยวเรามียันติก่อนโอเคฉากนี้ฟาร์มก่อนเนาะเฮ้ยมาต่อยมาเลย ตู้ยี่คือมาแบบคือเก็บตังแพงค่างานหนุ่งไปสองร้อยงานอะไรอ่ะไม่เก็บเงินนักเรียนได้ด้วยหรอไอเว้เลยเครื่องหต่งตัว quyết hai cái này Nó khó khôn ná Phản đây lòng mà nó

อย่านะและตัวเราทีบเราได้เพอยง่นเลย อยูวีนุ้ยคู่เผลอคนอันติทุกคนอย่าดูนะฉันเมื่อกี้ทุกคนอย่าดูนะคือทำไมต้องตายคำถามคือทำไมต้องตาย

ลิงกูไม่เห็นมึงเลยมั้งล so ิงไม่เคยเห็นมึงเลยมั wor ้งตอดหยตรงนั้นน่ะเดี๋ยวๆๆทุกคนไปลัสสสเออเอาสิ ตอนกลิ่นนะไม่อยู่นะล <le ach> ิ่งมาอะไรอ่ะ <le ach> <le ach> โอเคเฮ้ยทำไมเราโปรเพยเยอร์อยี่เฮ้ยแรงโอเคเปะ๊ะความเป๊ะความลูกหนูออาลิฟไหลนี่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  Ồ ờ ờ Thằng lăng đúc đủ hoàng tiên Ây dươi But with no tail. Are they lonely? Yes. Yeah. Okay. Hey. La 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 la. กดอั่น,นตีเร็วไปชื่อโรงเรียนเฮ้ยแกไม่ต้องบอกก็ได้แกไม่ต้องบอกขนาดน,นี้ก็ได้นี่ก็บอกเป็นยศเกินเฮ้ยเดี๋ยนะมันออกไม่ออกอะไรนะไม่เราตีไม่เข้า ยเลี้ยนะโอ้ยมันมาก,มากอันนี้คือมันเกินอันนี้ถือว่าไม่ค่อยดี ว่าแต่ไม่มีใครหัวแม่แล้แต่ผมสิใช่วันนี้ไม่มีคนอยู่วันนี้อยู่แบบทุ่เหงาๆอยู่ความเดียวดาย ลดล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 ตีกูดลดลดลดป้อมตีฉันเร็วลดวิเราตุยนานนะเนี่ย อะไรอะไรมาอะไรกระเด้งมาดิโอ้ โอ้ยได้กอดไลท์เลยอ่ะนี่โกะมันเลดนี่โกะมันเลดเอ้ยอีกทีมยอมแพ้โ oh อ้ my god